สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาขุดขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์ อ่า ที่ไม่เป็นความลับนะครับ คือใครๆก็รู้นะครับว่าความรู้เป็นขุมทรัพย์นะครับ แต่ว่าหลายคนไม่เคยมาขุดนะครับ ผมกับลูกก็มากันบ่อยจะพาลูกมา นี่วันนี้นะครับ <laughs> มาพร้อมกับพักพร้อม แล้วก็พักพร้อมนะครับ ก็ถอยขุมทรัพย์กันหนึ่งมา นี่นี่ผมคือหนังสือหัดวาดภาพสัตว์นะครับ หนังสือเล่มนี้เจ็ดสิบห้าบาทนะครับ ทำไมถึงเป็นขุมทรัพย์นะครับ ผมสามารถทำให้หนังสือเจ็ดสิบห้าบาทนะ ทำมัน มันสามารถคืนทุนได้ภายในเวลาสั้นๆเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ คือเราก็อาจจะฝึกวาดนะครับ ฝึกสอนไปทำสติกเกอร์ลาย ไปทำอะไรก็ได้นะครับ หลายอย่างเลย แล้วก็นี่ นี่พอพร้อมโชว์ พอพร้อมโชว์ ตะแนวนะครับ อันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์อันหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เรื่องเนี้ยจะให้พระพร้อมดูอยู่ตลอดเวลานะ แล้วก็ดูเป็นภาษา
ก็ดูเดอะไลออนคิงด้วย
อ๋อ เราดู The Lion King ด้วย แล้วก็เรื่องนี้เรื่องอะไรครับ
เรื่องคา
เรื่องคา คาคืออะไร
รถ
เห็นไหม คาคือรถเนี่ย เราก็ได้ภาษาอังกฤษไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เน้นย้ำเข้าไป ขุดลึกเข้าไปว่ามันมีการสื่อสารอะไรบ้าง แล้วพอเนี่ยเด็กเขาติดแล้วเนี่ย เขาก็จะชอบแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้ ในเนี้ยเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มาดูกันว่า อ่า มันมีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยว แล้วก็มีรูปภาพอย่างเงี้ย เด็กก็จะชอบครับ
ปลา
อะไรครับ
ปลาดูดูหน้านี้
อะไรครับ อ่า ดูหน้านี้ ดูหน้านี้เขาจะอวด
ไม่เถอะ
เมเทอร์
เอ๊ะ
เอ <laughs> เอา อะไรหล่นลงมาได้ไงน่ะ ฮะ อ๋อ ไม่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  เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บ โอเค มาดูหนังสือเล่มเนี้ย ราคาเท่าไหร่นะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท แพงไหม อ่า ไม่แพง ไม่แพงนะ แล้วก็มีซีดีมาด้วย อ้าว ทำไมเราถึงบอกไม่แพง ถ้าเกิดซื้อไปแล้วเนี่ย ไปวางไว้เฉยๆอ่ะ แพงนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าซื้อไปแล้วไปวางไว้เฉยๆ แพงนะครับ แต่ทำไมถึงไม่แพง เพราะว่าเราสามารถมาเพิ่มมูลค่าได้นะครับ เพิ่มมูลค่าในตัวเรา เพิ่มมูลค่าให้กับลูกเรา หรือว่าเพิ่มมูลค่าเป็นความรู้ หรือว่าเป็นสินค้า หรืออะไรก็ได้นะครับ มาขุดขุมทรัพย์กันนะครับ ที่ร้านหนังสือใกล้บ้านของเพื่อนๆได้นะครับ ไม่มีจำกัดความรู้เยอะมาก แจกจ่ายกันได้ เจอกันในคลิปหน้า นั่นแน่